เขาเรียกว่า ในเรื่องของพลังอ่ะ คือคนคนหนึ่งอ่ะ นะ เหมือน ที่พี่วันอยากจะบอกว่าถ้าเรามีพลังงานทางจิตหรือมีฌาน หรือมีญาณที่เราเนี่ยแจ่มแจ้งแล้วในพระนิพพานเนี่ยส่วนใหญ่นะ คือ เราจะเอาพลังงานอะไรก็ตามขึ้นมาเสกขึ้น อย่างหนึ่งมันก็จะมีพลัง เช่นเนี่ยอันนี้คือที่วัดปลอดของลูกพี่วันตั้งแต่เด็กๆแล้วนะมันเสียแล้วแต่เห็นมันยังอยู่ในกล่องสวยนะเนี่ย ถ้าพี่วันแค่ขออัญเชิญพลังงานของ พระบิดาเนี่ยลงมาในสิ่งที่เขาเรียกว่าปลอดตัวเนี้ย นะ จะพอทำได้หรือไม่เจ้าค่ะอันนี้เป็นการแสดงธรรมอยากให้รู้ว่าญาณหรืออำนาจที่ทรงพลังและมีความสะอาดของจิตพร้อมกับพลังจิตตัวเนี้ยอยากจะดูว่า เกิดสภาวะที่ต้องการ ให้สิ่งเหล่านี้ ได้รับพลังงานบุญและให้พลังงานบุญนี้มีความสั่นสะเทือน ให้ทุกคนสามารถเห็นในวิดีโอนี้ได้ ขอพระองค์ท่านโปรดเมตตาส่งพระตข่ายญาณของพระองค์ท่านมาช่วยเหลือมาปูทางให้ลูกศรธรรมจนถึงส่งพยานบารมี ให้สิ่งที่เรียกว่าความเป็นมงคลเกิดขึ้นกับวัตถุใดลูกจึงขอพระองค์ท่านแสดงพลังตัวนี้ให้ลูกได้ประจักษ์ด้วยเถิด พี่วันไม่ได้เอาพระนะ พี่วันเอาวัตถุตัวนี้ตัวเดียวนะคะ แล้วให้กำหนดจิต อธิราธนาหรือเขาเรียกว่าอธิษฐานให้พลังบุญใสบุญขาวจนถึงความเมตตา จากพระบิดาเมตตาลงสู่เนื้อตัวชีวิตลูกด้วยเถิด ช่วย ดูแลป้องกันคุ้มภัยจนถึงทำให้ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุควรไม่ควรแล้วแต่พระองค์ท่านจะเมตตา สาธุน้อมอัญเชิญเจ้าค่ะ สาธุ เห็นไหมคะ สิ่งเหล่านี้เราไม่ต้องคิดว่าเราจะต้องแบบว่าทำนู่นนี่นั่นเลยพลังงานที่เขาเรียกว่าจับวัตถุจับพระแล้วมีสั่นสะเทือนนะ ตัวนั้นน่ะมัน สำหรับพี่วันมันเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยนะแต่พี่วันมองว่าเนี่ยอาราธนาอะไรที่ให้เขาศักดิ์สิทธิ์แล้วให้เห็นนะ ตรงเนี้ย คือสิ่งที่บางทีทำให้คนอื่นดูได้แต่ตรงนี้ต้องเกิดจากอะไรพี่วันจึงทำพลังงานเหล่านี้ได้นะ เกิดจากการที่เราเนี่ยนะรับใช้ท่านมานาน นะคะ แล้วก็ในการรับใช้ตัวนี้ตัวพี่วันเนี่ย นะพยายามเลี่ยง ในเรื่องของการเลี่ยไรพยายามเลี่ยงในเรื่องของการที่บอกบุญพยายามเลี่ยงในการที่พี่วันเนี่ยยึดท่านเป็นที่พึ่งเป็นอู่ข้าวอู่น้ำไม่คงไม่ใช่แต่หมายถึงว่าท่านจะลงมาในสิ่งที่เรียกว่านะคะแผ่นดินโลกมนุษย์ตัวนี้ได้ต้องเกิดจากคนที่เคารพรักศรัทธาท่านและแบบว่ามีต่องานของเบื้องบนเป็นกระบอกเสียงให้ท่านประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเล่นญาณเล่นฌานได้ไหม น้องจะเอาวัตถุใดตัวเนี้ย นะ มาไม่จำเป็นต้องเพ่งจนเกิดอาการที่เขาเรียกว่าสเตรสหรือแบบเครียดนะคะแค่อาราธนาแค่อัญเชิญแค่อธิษฐานแค่เป็นผู้ที่น้อมพระองค์ลงมาเนี่ยได้นะเพราะฉะนั้นถ้าบางคน นะไม่ชอบเครียดที่ต้องมานั่งเพ่ง ขอให้แบบเห็นเล็กใหญ่ขอให้เห็นนะอันนี้คือพี่วันเนี่ยฝึกกับท่านมาไหมถามว่ามันทำได้เองโดยที่ไม่ต้องฝึกเพราะว่าแค่เรากำหนดจิตอยากจะมีอะไรตัวนี้บางทีท่านก็แสดงนะสิ่งเหล่านี้พี่วันจึงบอกว่านะ บางคนแบบว่าอยากให้พี่วันจับพลังพระแต่ส่วนใหญ่น้องๆที่เนี่ยถ้าเขาเห็นอะไรที่เกิดขึ้นในสิ่งที่เนื้อตัวชีวิตเขารับได้แล้วเขาจะเกิดความศรัทธา พอเกิดความศรัทธาเนี่ยเขารู้แค่ว่า บางทีอ่ะเหมือนคนในหมู่บ้านที่พี่วันบอกว่าอยู่ๆเขาบอกเห็นองค์พระลอยมาเต็มแล้วจนต้องมาหยุดดูแล้วมันมีช่องกระจกหนึ่งที่สามารถมองเห็นห้องพระได้ พี่คนนี้แกก็ยืนไหว้ไหว้ไหว้จนพี่วันเนี่ยกลับเข้ามาที่บ้านแล้วพี่วันเห็นเนาะแล้วพี่วันก็เดินออกไปแล้วก็ยิ้มให้เขานิดนึงนะแล้วเขาก็พยายามถามว่าเนี่ยทำไมเห็นพระมาอะไรเต็มเลยก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นคนที่เขา นะปฏิบัติธรรมดีเลยมีท่านลงมาดูแลสถานที่ให้เนี่ยคือเรื่องราวที่พี่วันจึงเอามาบอกว่าวันหนึ่ง คนที่มีฌาน คนที่มีญาณหมายถึงการที่เขาฝึก ในการทรงนิ่งอยู่ในอำนาจสมาธิตัวนี้นานความเป็นทิพย์เขาก็จะเกิดขึ้นพี่วันอาจจะนะอาจจะเอาในสิ่งที่ให้น้องๆเห็นได้ว่าเนี่ยคืออำนาจของการที่เขาเรียกว่าศรัทธาแล้วเชิญกับอำนาจของการที่เวลาจะพูดอะไรด้วยความมีญาณปัญญาคือรู้ว่าจะพูดแบบไหน ถึงจะได้แบบนั้นเนี่ยลงมาหาเนื้อตัวชีวิตตัวเนี้ยก็ฝึกฝนเอาในจริตของแต่ละคนนะอันนี้ไม่ได้ทำยากเลยนะคะ ถ้าใครถึงสภาวะหนึ่งที่เรียกว่านิพพานปรากฏในใจแล้วน้องอยากจะเล่นฤทธิ์เดชอะไรก็ขอท่านดูนะคะขอท่านดูเพราะปาฏิหาริย์เนี่ยนะ มันก็มี3ชนิดแบบอิทธิฤทธิที่แสดงเนี่ยเหมือนที่พี่วันแสดงนะคะแต่ถ้าแบบ อนุสาสนีปาฏิหาริย์ก็เนี่ยพี่วันกำลังแสดงธรรมพยายามจะสอนธรรมว่าฌานมีจริงพอมีฌานปุ๊บเกิดอำนาจพลังจิตพอมีอำนาจสูงคือบริสุทธิ์สูงเวลาพูดอะไรกับจักรวาลจักรวาลจะรับรู้จะตอบสนองก็เหมือนที่พี่วันบอกว่า นะขอเชิญนะ สิ่งเหล่านี้ก็ลงมาละ นะคะ <laughs> นะอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องฝึกไหมถามว่ามันก็ต้องฝึกฝนนิดหน่อยเลยเนาะให้สัญญาหรือความจำตรงนี้ว่าเวลาเราจะเชิญท่านเราจะทำยังไงเวลาเราจะขอบุญพิเศษเวลาเราจะขอแบบว่าตั้งธูปเพื่อให้ถูกลอตเตอรี่อย่างเงี้ย ไม่ได้แล้วเดี๋ยวตัง เดี๋ยวจะต้องส่งลูกไปเรียนเมืองนอกแล้วอะไรเงี้ยพี่วันก็จะตั้งจิตของพี่วันแบบสไตล์พี่วันนะคะคือเคยฝึกมายังไงมันไม่จำเป็นต้องมีพิธีรีการมากไม่ต้องมาจัดบวงสรวงใหญ่โตนะไม่ต้องมามีแบบโต๊ะบูชาอะไรนู่นนี่นั่นแต่สิ่งที่พี่วันทำ คือการที่พี่วันเนี่ย นะ รู้ว่าการที่เราเนี่ย ฝึกนั่งสมาธิมาการที่เราฝึกอธิษฐานจิตมาการที่เราเนี่ยเชื่อมต่อขออะไรกับท่าน จนมาปรากฏว่าหนี้เราหมดไปแล้ว แล้วเราก็สามารถที่จะให้ท่านเปลี่ยนอาชีพให้พอเปลี่ยนอาชีพปุ๊บเนี่ยเราก็มาดูเรื่อง การดูแลตัวเองของเรานี่แหละค่ะเราก็ต้องไม่เครียดเกินไปพี่วันพยายามหลังจากถูกยกจิตแล้วพี่วันก็ จิตไม่หม่นหมองไม่มีเศร้าโศกเสียใจไม่รู้สึกผิดแล้วก็จิตตัวเนี้ยไม่ค่อยอ่อนไหวอะไรง่ายๆนะแต่สิ่งที่พี่วันจะต้องเรียนรู้กับความเป็นแบบจิตของแต่ละคนเนี่ยที่เข้ามาคอนแทคกับตัวเองตรงเนี้ยพี่วันจึงต้องแบบว่าพยายามเรียนรู้แล้วก็พยายามที่จะนะคะศึกษา ว่า เขา มาระดับนี้แล้วเนี่ยจิตของเขาเนี่ยยังมีอะไรที่ยังแบบเขาเรียกว่ามีในเรื่องของการ อ่อนเพลียหรือมีในเรื่องของการที่มีเครียดมีวิตกมีกังวลนะคะแล้วก็มีอารมณ์ของความรู้สึกว่า อาจจะ เสื่อมลงในเรื่องของความที่ จะต้องพักผ่อน ตัวนี้พี่วันก็มีนะพี่วันก็มีพี่วันถึงบอกว่า ไม่ใช่ว่าคนบรรลุธรรมแล้วจะมานั่งแบบว่า รับแขกได้ตลอดนะคะ บางทีมันไม่ได้รับแขกได้ตลอดนะมันอยู่ที่อาการ ของ การเชื่อมต่อกับข้างบนด้วยนะคะ พอถึงเวลาหนึ่งเนี่ยน้องจะรู้เองน้องจะต้องเรียนรู้จากประสบการณ์จริงแล้วน้องก็ต้องรู้จักวิธีว่า ถ้าในตลอดทั้งอาทิตย์ตลอดทั้งเดือนเรามีอาการของแบบสภาวะเนี่ยนะของความเป็นอกุศลเข้ามาหรืออะไรประมาณนี้เราจะต้องรู้ละจะต้องเบรกตัวเองจะต้องพักจะต้องรู้สึกว่าจะต้องแบบ อุเบกขาซึ่งการอุเบกขาตัวเนี้ยมันดีตรงมันทำให้เราได้พักผ่อนนะแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าฮอร์โมนอะไรต่างๆเนี่ยเวลามันเฟรชขึ้นมาเนี่ยมันก็จะกระชุ่มกระชวยแล้วมันก็จะสามารถที่จะ ไปต่อนะ ก็คือการตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของการที่สำหรับคนบรรลุธรรมแล้วจะอยู่บนโลกแบบไหนให้เราอยู่ด้วยการดูแลจิตใจตัวเองด้วยนะนี่พี่วันบางทีพี่วันไม่ได้เข้าไปตอบอะไรมากมาย หรืออาจจะ มีบางครั้ง พี่วันอาจจะรับฟังเยอะ แล้วพี่วันก็ตอบอันเดียวว่าพี่วันทูลพ่อให้แล้วนะ ส่วนตรงเนี้ยพี่วันแค่เป็นพี่แค่นำเรื่องราวของน้องตัวเนี้ยไปส่งต่อเบื้องบนเพื่อให้เบื้องบนช่วยเหลือ ก็แค่นี้เองนะ วันนี้ก็ นะหอมปากหอมคอนะเกือบ 10 นาทีละบายบายวิดีโอนี้ก่อนนะจ๊ะ สาธุนะคะกราบขอบคุณนะคะ